บริษัท รอยัล โจวิเซ่ อินเตอร์เทรด จำกัด ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับผิวหน้า JOVISSE ซึ่งบริหารงานโดย คุณศิวกรโจ คุณโสภณ นิลสกุล และคุณศิริการ พัฒธิวีระนนท์ ได้จัดงานเปิดตัวและแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ต้อนรับลมหนาว ปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ณ เซ็นจูรี่ เดอะมูฟวี่ พลาซา โดยมีเหล่าศิลปินเข้าร่วมแสดงความยินดี อาทิ แจ็ค จารุพงศ์กล้วยไม้งาม ไต้ฝุ่น ตากเพชรเลขาวิจิตร และเซินเจิ้น พัสธร ทรงถาวรทวี พร้อมแขกผู้มีเกียรติมากมาย เมื่อเร็วๆนี้
อยากจะบอกว่าเราตั้งใจทำสินค้าคอลเลกชันนี้มากค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ยได้ใช้นะคะ โดยที่สารสกัดต่างๆเนี่ยเราเน้นในเรื่องของสารสกัดที่เป็นธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยมาให้กับทางลูกค้า เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวที่สำคัญก็คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะเรารู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ น้องๆน่ารักมากที่สำคัญก็คือศิลปินทั้งสามท่านเนี่ยเหมาะกับบุคลิกของแบรนด์ JOVISSE มากเลยค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นครบเซตในการบำรุงบำรุงผิวหน้านะคะ ก็จะมีตัว micellar ที่เราใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง ตามด้วยการล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็ต่อด้วยเซรั่มนะคะบำรุงด้วยครีม แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือตัวกันแดด ซึ่งตัวกันแดดตัวนี้มีความพิเศษมากตรงที่เป็นกันแดดที่เราใส่สาร anti blue light ก็คือสารที่ทำให้ยับยั้งการดูดซึมของแสงสีฟ้า เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับทุกคนนะคะที่อยู่กับหน้าจอทีวี หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเล่นมือถือนานๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ลดฝ้า แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ ที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือสารทุกตัวนะคะใน ห้า ผลิตภัณฑ์นี้มีความเข้มเข้มข้นสูงมากนะคะ ก็คือจะใช้เพียงนิดเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะก็หาซื้อได้นะคะจากจากทางเว็บไซต์ของทางแบรนด์ jovisse dot co dot th นะคะ รวมทั้งใน Facebook Fanpage ของเราใน ไลน์ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดจำหน่ายทางผ่านทาง Shopee กับ Lazada นะคะ ที่สำคัญตอนนี้เรารับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ถ้ามีใครสนใจก็ขอเชิญมาร่วมกับทางแบรนด์ JOVISSE ค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าไงดีคะเออมาโกงอายุผิวนะคะ แล้วก็คืนความอ่อนวัยให้กับผิวนะคะ ไปกับ JOVISSE ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ